สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวจะมาสอนวิชาสังคมศึกษานะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ วันนี้จะมาเรียนกันในเรื่องของนะครับรายรับนะครับ แล้วก็รายจ่ายนะครับ ซึ่งนะครับในเรื่องที่จะเรียนวันนี้นะครับ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือนะครับ เล่มนี้นะครับเล่มสีม่วงนะครับ เราอยู่ป .2 นะครับตอนอยู่ป .1 นะครับ หนังสือมันจะเป็นเล่มสีแดงๆใช่ไหมครับป .2 จะเป็นเล่มสีม่วงนะครับ ซึ่งนะครับให้นักเรียนนะครับเปิดไปนะครับในหน้านะครับที่ 85 นะครับ ถ้า พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ รายรับนะครับ แล้วก็รายจ่ายหรือรายได้และรายจ่ายนะครับ ซึ่งไอ้สองอย่างเนี่ยครับมันมีความจำเป็นนะครับ เกี่ยวข้องกับเรานะครับ ในการ ดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่ง นักเรียนเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะ ต้องเรียนรู้นะครับ จะต้องทราบว่า รายรับรายได้รายจ่ายนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารายได้นะครับ และรายจ่ายนะครับ มันมีอะไรบ้างและของครอบครัวเนี่ยนะครับเขามีรายได้มีรายจ่ายอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเกริ่นให้ก่อนว่านะครับ ตัวรายรับหรือรายได้เนี่ยนะครับ มันคือเงินที่ ไปทำงานแลกมานะครับ หรืออาจจะเป็นดอกเบี้ยจากธนาคารที่เราฝากเอาไว้นะครับ ก็คือ ในส่วนของรายได้เนี่ยเรานะครับก็ต้อง ลงทุนลงแรงนะครับ ลงทุนหมายถึงเราเอาเงินไปฝากไว้ที่แบงค์นะครับ หรือ เอาเงินไปซื้อของมาขายนะครับ เพื่อให้มันเกิดกำไรและเป็นรายได้อันนี้ก็คือหรือว่าเราเนี่ยนะครับ เอาแรงนะครับ แรงกายของเรานะครับ แล้วก็เวลานะครับ ไป ทำประกอบอาชีพอาจจะเป็นนะครับ เปิดร้านค้า หรือ รับเหมาก่อสร้างนะครับเพื่อมันเกิดรายได้ ได้จะเพื่อให้ได้เงินเนี่ยนะครับ เอามาใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ส่วนรายจ่ายเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ว่าเราเนี่ยจะต้องใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตอย่างเช่นซื้ออาหารการกินนะครับ ซื้อยารักษาโรคนะครับ ซื้อสิ่งของจำเป็นเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ในครอบครัวเนี่ยครับมันมีรายได้นะครับ มาจากอะไรได้บ้าง และรายจ่ายนะครับ มันเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ นะครับ เรามาดูนะครับ รายได้ของครอบครัวนะครับ รายได้ของครอบครัวนะครับเขาบอกว่าจะหมายถึงนะครับค่าตอบแทนนะครับที่ได้รับนะครับ จากการทำงานนะครับหรือการประกอบอาชีพนะครับ ของทุกคนในครอบครัวนะครับ มารวมกันนะครับ ซึ่ง รายได้ของแต่ละครอบครัวเนี่ยนะครับ ถามว่าเท่ากันไหมนักเรียน เท่ากันไหม มันไม่เท่ากันนะครับ เนื่องจากอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากนะครับ เนื่องจากแต่ละครอบครัวเนี่ยครับไม่ได้ประกอบอาชีพนะครับ เหมือนกันหมด ถูกไหมครับทำให้ มีรายได้ที่มันไม่เท่ากันนะครับ งานแต่ละงานเนี่ยครับมันสร้างรายได้ให้เราต่างกัน นะครับผม ทีนี้ เมื่อเรามีรายได้เนี่ยครับแล้วก็รายได้นะครับมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตของครอบครัวนะครับ ไปซื้ออาหารหรือซื้อยารักษาโรคหรือว่าซื้อของที่มันจำเป็นนะครับ ที่เหมือนครูได้ กล่าวไว้แล้วนะครับ ที่ได้พูดไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารายได้เนี่ยครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ รายได้นะครับจะมีรายได้ประจำ นะครับแล้วก็ รายได้จากการผลิตสินค้าและบริการนะครับ แล้วก็มีรายได้เสริมนะครับ ซึ่งนะครับนักเรียน รายได้ประจำเนี่ยครับ มันจะคงที่เท่ากันทุกเดือนนะครับ เหมือนเดือนนี้ได้มา 30,000 นะครับเดือนหน้าก็ได้ 30,000 เดือนที่แล้วก็ได้ 30,000นะมันก็จะได้คงที่ตลอด 30,000 บาทตลอดนะครับผม ไอรายได้ประจำเนี่ยครับเราเรียกว่าเงินเดือนนะครับ เงินเดือน ซึ่ง อาชีพที่เป็นมีรายได้ประจำหรือมีเงินเดือนเนี่ยก็อย่างเช่นนะครับ พนักงานนะครับในโรงงานพนักงานบริษัทนะครับ ครูตำรวจนะครับ หมอ พยาบาล เป็นต้นนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาจะเป็นนะครับ รายได้จากการผลิตสินค้าและบริการนะครับ เมื่อกี้นะครับ เป็นรายได้ประจำนักเรียนคิดว่าอันนี้ควรจะเป็นรายได้ประจำไหม อันนี้ไม่ใช่นะครับ เก่งมาก อันนี้จะเป็นรายได้ที่มันไม่คงที่นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณผลผลิตหรือการบริการนะครับ ถ้าสมมุติเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะขายของได้เยอะ หรือมีลูกค้าเข้ามาในร้านเยอะขึ้นทำให้เราขายของดีขึ้น เราก็จะได้รายได้นะครับที่มันเยอะขึ้น แต่ถ้านะครับเราเนี่ยมีลูกค้าน้อยลงขายของได้น้อยลง รายได้ของเราก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับ ซึ่งรายได้นะครับซึ่งรายได้เนี่ยมันไม่คงที่นะครับนักเรียน มันไม่คงที่นะครับขึ้นอยู่กับว่า ในแต่ละเดือนนั้นนะครับมันจะได้มากได้น้อย และทีนี้ถามว่า มีอาชีพอะไรบ้างนะครับก็อย่างเช่นมีชาวนาชาวสวนนะครับ พ่อค้าแม่ค้า ช่างตัดผมนะครับแล้วก็คนรับจ้างทั่วไปนะครับ หรือนะครับอาจจะ เปิดร้านขายของชำก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามารู้จักอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ รายได้เสริมนะครับในส่วนของรายได้เสริมนี้นะครับ จะเป็นรายได้ที่ได้รับนอกเหนือจากรายได้ประจำ นะครับ ก็ อย่างเช่นนะครับการขายของออนไลน์นะครับการรับจ้างสอนพิเศษนะครับ การ ทำงานประดิษฐ์เพื่อจำหน่ายนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ครับในโลกออนไลน์เนี่ยครับมันสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายใช่ไหมทีนี้เราเนี่ยสามารถขายของออนไลน์หรือว่ามีอาชีพเสริมที่เป็นอาชีพ ทำโดยออนไลน์เนี่ยมันทำได้ง่ายนะครับซึ่งเราจะได้ ลูกค้าที่มันหลากหลายเยอะขึ้นนะครับนักเรียน ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของ รายจ่ายนะครับของ ครอบครัวนะครับรายจ่ายของครอบครัวเนี่ยครับมันก็คือนะครับการที่เรานำเงินนะครับ ที่มาจากรายได้นะครับเอาไป ซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆนะครับเพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับผม อาจจะเป็นของกินนะครับหรือ เสื้อผ้านะครับยารักษาโรคนะครับ หรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆอย่างเช่นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าเล่าเรียนนะครับค่าเล่าเรียนบุตรนะ รายจ่ายของแต่ละครอบครัวเนี่ยนะครับถามว่ามันเหมือนกันไหม เท่ากันทุกครอบครัวไหม ตอบเลยนะครับมัน ไม่เท่านะครับมันอาจจะมาก หรือน้อยนะครับขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกนะครับในครอบครัว นะครับมีมากหรือน้อยและ นะครับอันนี้สำคัญนะครับ และการรู้จักใช้จ่ายของคนในครอบครัวด้วยนะครับถ้านะครับคนในครอบครัวของเราเนี่ยนะครับรู้จักใช้จ่ายแต่ของที่มันจำเป็นนะครับ ไม่ซื้อของที่มันฟุ่มเฟือยนะครับ จำนวนนะครับรายจ่ายของแต่ละครอบครัวเนี่ยนะครับมันก็จะแตกต่างกันถ้าเราเลือกแต่ของที่จำเป็นได้ตัดของที่ไม่จำเป็นหรือฟุ่มเฟือยออกนะครับรายจ่ายของเราก็จะน้อยลงนะครับทีนี้เราจะเหลือเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นหรืออาจจะไว้ออมก็ได้ซึ่งไอ้เรื่องการออมเนี่ยเดี๋ยวครูจะสอนในคาบถัดๆไปนะครับนักเรียนทีนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนักเรียนก็ได้เรียนกันไปแล้วนะครับว่านะครับครอบครัวของเราเนี่ย นะครับ มีรายได้นะครับ ทางไหนบ้างนะครับอย่างเช่นรายได้ประจำใช่ไหมครับ รายได้จากการผลิตสินค้าและบริการนะครับรายได้เสริม นะครับรายได้ประจำก็คือรายได้ที่มัน คงที่เท่ากันทุกๆเดือนนะครับผม อย่างเช่นนะครับก็เป็นอาชีพประจำครับ พนักงานบริษัทข้าราชการตำรวจหมอ นะครับหรือพนักงานราชการนะครับเป็นต้นนะครับผม ส่วน รายได้จากการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยครับ ก็จะ มันเป็นรายได้ที่ไม่คงที่นะครับมันจะตรงกันข้ามกับ ข้อแรกนะครับแล้วก็ อาชีพเนี่ยนะครับก็จะ เป็นอาชีพที่เป็นการผลิตสินค้าหรือให้บริการก็อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้านะครับผม ชาวนาชาวสวนเป็นต้นแล้วก็รายได้ สุดท้ายนะครับก็คือรายได้เสริมนะครับ รายได้เสริมก็คือรายได้ที่มันนอกเหนือจากรายได้ ประจำของเรานะครับ อาจจะเป็นอาชีพเสริมในการขายของออนไลน์ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้Facebook YouTube นะครับอินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงง่ายนะครับเดี๋ยวนี้คนก็หันไปขายของออนไลน์กันเยอะขึ้นนะครับ หรือรับจ้างสอนพิเศษนะครับเป็นต้นส่วนใน ด้านของรายจ่ายนะครับก็จะมีรายจ่ายที่จำเป็นนะครับรายจ่ายจำเป็น แล้วก็รายจ่ายอื่นๆรายจ่ายจำเป็นก็อย่างเช่นนะครับค่าอาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคที่อยู่อาศัยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปัจจัย4นะครับแล้วก็รายจ่ายอื่นๆอย่างเช่นค่าไฟนะครับค่าไฟฟ้า น้ำประปาโทรศัพท์นะครับค่าเดินทาง นะครับอันนี้ก็แล้วแต่บริบทของแต่ละครอบครัวนะครับว่า เราเนี่ยนะครับมีการใช้จ่ายใน ด้านใดบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะฝากการบ้านเอาไว้ที่ด้านล่างนะครับนักเรียนอย่าลืมทำกันนะครับ และก่อนจะจบในวันนี้นะครับก็ขอฝากให้นักเรียนนะครับยึดมาตรการของทางภาครัฐนะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับผมล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะครับขอให้นักเรียนเนี่ยปลอดภัยจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ